ไปดูเรื่องของการขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะ และก็การออกระเบียบให้ถือปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ โดยล่าสุดจังหวัดสงขลาได้มีประกาศคำสั่งห้ามพี่น้องประชาชนนะคะเข้าไปในพื้นที่สุ่มเสี่ยงในช่วงเวลาที่กำหนดค่ะ โดยล่าสุดตามจังหวัดสงขลาได้มีการออกคำสั่งฉบับที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้ามประชาชนเข้าพื้นที่เสี่ยง หรือทำกิจกรรมรวมกลุ่มในพื้นที่เหล่านี้ค่ะ พื้นที่แรกก็คือชายหาดชลาทัศน์ตลอดแนวถนนซ้ายและขวาตั้งแต่โค้งเก้าเส้งไปจนถึงวงเวียนคนอ่านหนังสือค่ะพื้นที่ต่อไปคือบริเวณสวนสองทะเลตลอดแนวถนนซ้ายขวาตั้งแต่หัวพญานาคไปจนถึงท่าแพขนานยนต์ค่ะ สาม ก็คือบริเวณหาดสมิลาตั้งแต่โรงแรม บี พี ไปจนถึงบริเวณลานว่าว สี่ แหลมสนอ่อนนะคะยาวไปจนถึงบริเวณอควาเรียมสงขลาค่ะ จุดต่อไปคือบริเวณสนามลานว่าวลานกิจกรรมสระบัวสวนเสรีตรงข้ามโรงแรม บี พี และก็จุดต่อไปก็คือบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาค่ะ รวมไปถึงบริเวณสวนสาธารณะชุมชนแหล่งพระรามโดยระเบียบดังกล่าวนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะไปจนถึงตีห้านะคะ โดยจะมีผลตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้ขออภัย ไปจนถึงตีห้าของวันรุ่งขึ้นเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโรค แล้วก็ควบคุมพื้นที่ที่อาจจะมีปัจจัยเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดนะคะในสถานที่ต่างๆ ซึ่งหากผู้ใดฝ่าฝืนหรือว่าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งให้ถือเป็นความผิดตามมาตรา ห้าสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และก็อาจจะมีความผิดตามมาตรา สิบแปด แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ จำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ